คือเวลาใส่แล้วเนี่ยเวลาก้มเนี่ยมันจะหล่นลงมาเหมือนคล้ายๆว่ามันหนีบไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไหนถอดแว่นมาดูครับ ดูเหมือนแว่นเบี้ยวๆด้วยนะ
ใช่
อืมเนี่ยแว่นเนี่ยครับพี่แว่นมันเบี้ยวขากระดกอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วขาข้างนี้ก็ป้านออกไปครับ อย่างนี้คือที่ผมเช็คก็คือที่ผมดูเบื้องต้นก็คือ ขามันไม่เท่ากันขาข้างนี้ป้านออก แล้วก็แป้นจมูกเนี่ยกว้างเกินกว้างเกินเนี่ยกว้างเกินกว้างเกิน มาดูวิธีการแก้ครับสมมุติถ้าใครใส่ Ray-Ban รุ่นนี้อยู่นะ มาดู นี่คือผมจะแก้ เรื่อง ขาที่มันกระดกไม่เท่ากันก่อน เรามาเช็คก่อนครับว่าเนี่ยดูดูครั้งครั้งนี้ขายังตรงอยู่ใช่ป่ะครับ เนี่ยแต่ครั้งนี้เห็นไหมครับ จากข้อต่อตรงเนี้ยเห็นไหมครับ จากปกติมันต้องอยู่อย่างนี้ไงแต่มันอยู่อย่างนี้เนี่ยดูนะครับ เราไปแก้ที่ต้นเหตุกัน นี้อ่ะ ปรับขึ้นไป ปรับข้างนี้ด้วยข้างนี้ก็เสียตรงนิดหน่อย เนี่ยปรับขึ้นไป เนี่ยเอาให้ใกล้เคียงก่อนเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มเนี่ยข้างนี้ก็กลับมาใกล้เคียงได้ไหมครับ ส่วนอันนี้ครับ ที่มันป้านเนี่ยที่มันป้านที่ขาขาข้างเนี้ยป้านออกไปนะครับปรับตรงนี้ครับ
ยังไงยังไงก็ไม่กล้าทำกลัวมันหัก
ปรับเข้าไป เนี่ยมันก็ไม่ป้านแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยขาซ้ายขวาก็เท่ากันแล้ว คราวนี้เราก็ไปปรับที่แป้นจมูก ในแป้นจมูกที่มันกว้างเกินเนี่ยปรับองศาประมาณสี่สิบห้าองศาทั้งคู่
อืม
ถ้าเป็น Ray-Ban รุ่นเก่าๆเนี่ยระวังนะครับบีบแรงๆแตกนะครับ
อืม
เนี่ยปรับให้มันเข้ามามันจะกระชับมันจะกระชับจมูกมากขึ้น เนี่ยดึงออกมาให้มันให้มันแคบลงอ่ะให้มันแคบลงอ่ะมันก็จะกระชับจมูกมากขึ้น ปรับทั้งสองข้างให้เท่ากัน แว่นเก่าๆเนี่ยปรับระวังนะครับเนี่ยขากระดกเท่ากันเลยไหมครับ
อ๋อโอเค
ปึ๊บปึ๊บเนี่ยปรับให้ตรงนิดหน่อยอ่ะ ชึบชึบ ปรับไปขานิดนึง ชึบชึบ อ่ะพี่ลองมาใส่ดู ลองใส่ดูอ่ะครับพี่ใส่ดู ชั่ว
โอ้เป๊ะ
เป็นไง
เป๊ะ
แว่นตรงเป๊ะเลย
ก้มไงก็ไม่หลุด
แล้วมันรับจมูกเลยพี่
ทำไม่ได้ เออเออ
เป็นไง
ดีเป๊ะเลย
เป็นไงเยี่ยมป่ะเยี่ยมป่ะ
เยี่ยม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 
เยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมตามโฆษณาบอกตรง
<laughs> อันนี้ของจริงใช่ป่ะ
ของจริงของจริง
โอเคโอเคขอบคุณครับใครใส่ Ray-Ban รุ่นนี้เอาวิธีนี้ไปใช้ดูครับ
เยี่ยมเยี่ยมเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม